สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้คุณกำลังฟัง The Projectile Podcast สำหรับวันนี้นะครับ เราขอออกนอกประเด็นนิดหนึ่งนะครับ จากประเด็นที่เราทำมาประมาณ สอง อี พี นะครับ ในเรื่องของ Who is Newton ใน Part หนึ่ง แล้วก็ Part สอง นะครับ แต่วันนี้ผมขอคั่นกลางด้วยความรู้บางอย่างที่ผมเพิ่งได้รับมาแล้วรู้สึกอยากจะเล่าต่อนะครับ แต่ว่าเนื้อหาที่ผมยังพูดเนี่ย มันจะยังอยู่ในขอบเขตของ maybe วิทยาศาสตร์อยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิเคราะห์นะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอสิ่งที่เรียกว่าปมอีดิปัสนะครับ ก่อนจะพูดถึงปมอีดิปัสก็ต้องพูดถึงบุคคลที่คิดค้นปมนี้ก่อนนะครับ เป็นนักจิตวิทยานะครับ เป็นประสาทแพทย์ ประสาทแพทย์ชาวออสเตรีย ชื่อว่าซิกมุนฟรอยด์หรือว่าซิกมันฟรอยด์แล้วแต่คนจะอ่านนะครับ ซิกมันฟรอยด์เนี่ยเป็นบุคคลที่บุกเบิกเป็นบิดาของวิชาจิตวิทยาและก็จิตวิเคราะห์นะครับ ซิกมันฟรอยด์เนี่ยเอาจริงๆนะครับ ผมอยากจะเมาว่าชาวยิวเนี่ยเป็นคนฉลาดมากนะครับ อย่างซิกมันฟรอยด์เนี่ยเป็นชาวเชื้อสายยิวนะ นิวตันไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ไอน์สไตน์นี่ยิวแน่ๆ นักวิทยาศาสตร์ส่วนมากที่มีความคิดเปลี่ยนโลกเนี่ยมักจะเป็นชาวยิวนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้นาซีกลัวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ซิกมันฟรอยด์เนี่ยได้เป็นคนที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ ความคิดคนจิตของคนนะครับ อ่า มันเริ่มแนวปรัชญามากๆ คนแรกๆที่คิดก็คืออย่าง อย่างเดการ์ตอย่างเงี้ย ถ้าผมเคยเล่าให้ฟังเนาะ เดการ์ตผู้ที่ อยู่ในเรื่องของนิวตันนะครับ คิดพิกัด อ่า คาร์เทเชียน แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่กล่าวถึงเรื่องของการมีตัวตนอยู่ของเรา นะครับ แต่ว่าเป็นเชิงปรัชญา แต่ว่าซิกมันฟรอยด์ได้อธิบายในเชิงของจิต มากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่ซิกมันฟรอยด์ได้ค้นพบ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือปมอีดิปัสนะครับปมอีดิปัสเนี่ยหรือว่า Oedipus Complex ชื่อของมันนะครับ อีดิปัสเนี่ยมันมาจากชื่อของ หนึ่งในตัวละครในเทพปกรณัมกรีกนะครับ ในตำนานเนี่ยบอกว่ามี เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าเอดิปัสนะครับ ตำนานนี้มันจะคล้ายๆกับตำนานพญาคงพญาพันบ้านเราหน่อยนะครับ ก็คือว่าเอดิปัสเนี่ยเกิดมาปุ๊บพ่อแม่ก็ได้รับคำทำนายว่าลูกที่เกิดมาจะมาฆ่าพ่อแล้วไปแต่งงานกับแม่นะครับ พูดง่ายๆคือฆ่าพ่อล่อแม่ แต่ตัวของกษัตริย์และราชินีเองก็กลัวมากว่าเอาเอดิปัสจะมาฆ่าฉัน ก็เลยเอาเอดิปัสเนี่ยไปฆ่าทิ้งนะครับ แต่ก่อนจะฆ่าเนี่ยก็ให้ เจาะที่อ่าบริเวณอ่าเขาเรียกไงนะเอ็นร้อยหวายนะครับ เพื่อให้เอดิปัสคลานไม่ได้ นะครับ แล้วก็เป็นที่มาของชื่อเขา นะ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปทิ้ง แต่ว่ามีกษัตริย์อีกเมืองนึงรับมาดูแล พอมาดูแลเนี่ย อ่าก็ไปให้หมอดูทำนายอีก ก็คำทำนายเดิมคืออีดิปัสจะฆ่าพ่อแล้วก็แต่งงานกับแม่ตัวเอง ทำให้อีดิปัสพอรู้ปุ๊บก็เลยกลัวว่าคำทำนายจะเกิดขึ้นจริง อีดิปัสก็เลย หนีจากเมืองเนี่ยออกไปที่อื่น เพื่อไม่อยากให้คำทำนายเกิดขึ้น แต่ปรากฏว่าระหว่างทางก็ไปเจอรถม้านะครับ ทั้งสองคันก็ไม่แบบ ไม่ยอมหลบกันอีดิปัสก็เลยใจร้อนฆ่าคนขับรถแล้วก็คนบนรถซึ่งเป็นชายแก่ไป อีดิปัสก็มาถึงเมืองเมืองเมืองของเขาเองนะครับเมืองแรกเกิดเขาเนี่ยแล้วก็ประมาณว่าก่อนหน้านั้นน่ะ กษัตริย์ของเมืองนั้นตอนนี้จะเป็นลุงของอีดิปัสแทนนะครับประกาศว่าใครที่ไปฆ่าสฟิงค์ได้ จะได้แต่งงานกับแม่อีดิปัส นะครับมันจะงงๆหน่อยซึ่งอีดิปัสเองแกก็ไปหาสฟิงค์นะครับสฟิงค์เนี่ยในตำนานกรีกจะเป็นคล้ายๆกับสิ่งมีชีวิตที่ชอบตั้งคำถามให้คนตอบได้นะครับก็มีคนคำมาถามคำถามไอ้สฟิงค์ก็ถามคำถามคนเยอะมากและส่วนมากก็ตายเพราะตอบไม่ได้สฟิงค์ก็ถามอีดิปัสว่าสิ่งมีชีวิตอะไรที่ ตอนเช้าเดินสี่ขากลางวันเดินสองขาและตอนเย็นเดินสามขาซึ่งอีดิปัสก็ตอบว่ามนุษย์เพราะตอนเกิดมามนุษย์คลานสี่ขาคลานคือในสมัยนั้นเนาะคลานนะครับ เขาก็นึกว่าเป็นสี่ขาแต่จริงๆมันไม่ได้ขาเนาะ อ่าพอวัยกลางคนก็เดินสองขาพอแก่ชราก็มีเท้าก็เป็นสามขาสฟิงค์พอแบบอ้าวตายแล้วมีคนตอบคำถามฉันได้สฟิงค์ก็เลยไม่ยอมนะฮะก็เลยบิน บินแล้วก็ฆ่าตัวตายเลยนะครับทำให้อีดิปัส ทำ mission complete ก็กลับไปที่เมืองว่าเออฉันฆ่าสฟิงค์ได้แล้วก็ได้แต่งงานกับแม่ของตัวเองโดยที่อีดิปัสไม่รู้ว่านี่คือแม่ตัวเอง แต่งงานไปจนกระทั่งมีลูกพอวันหนึ่งเนี่ยมีข่าวส่งว่าพ่ออีดิปัสพ่อเลี้ยงเนี่ยตายไปแล้วอีดิปัสก็วิดีใจที่ สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นกับฉันแล้วปรากฏว่าแม่อีดิปัสพอรู้ว่าเอ้าแกได้คำทำนายว่าแกจะฆ่าพ่อแล้ว มีแต่งงานกับแม่ตัวเองแม่อีดิปัสก็เลยปะติดปะต่อเรื่องราวได้แล้วก็เอ้าตายแล้วนี่คือลูกชายของฉันเขาก็เลยรับไม่ได้แล้วไปฆ่าตัวตายพออีดิปัสรู้อีกก็เอ้า ฉันดันไปมีอะไรกับแม่ได้มีลูกอีกสี่คนอีดิปัสก็เลยเจาะตาตัวเองนะครับตาบอดแล้วก็ลูกสาวก็ปฏิบัตินะครับเป็นต้นมาอันนี้คือตำนานของปมอีดิปัสนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นอันนี้เกริ่นให้ฟังนะว่าอีดิปัสคือใครแล้วลองเอาเรื่องราวนี้มาใส่ในปมนี้ดูว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอะไรนะครับ ปมเนี้ยอธิบายเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกของเด็ก นะครับเด็กที่อายุน้อยมากๆนะฮะเด็กที่แรกเกิดอะไรเงี้ยเด็กส่วนมากเนี่ยเกิดมาเนี่ยเราจะหาคือเด็กเนี่ยในทฤษฎีของฟรอยด์บอกว่าเด็กไม่ได้ผ้าใสไม่ใช่เด็กที่เกิดมาปั๊บบริสุทธิ์ผุดผ่องแต่เด็กจะเริ่มเกิดการแสวงหาความสุขผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับโดยมีห้าขั้น เริ่มจากอันแรกคือขั้นปากขั้นทวารหนัก นะครับขั้นอวัยวะเพศขั้นแฝงแล้วก็ขั้นสนใจเพศตรงข้ามอันนี้คือการเจริญเติบโตของความคิดของเด็กนะฮะเออซึ่งมันว้าวมากนะในความคิดอย่างเงี้ยนะครับ แต่มีปมหนึ่งเหมือนกันลืมเล่าให้ฟังคือปมที่ชื่อว่าปมอิเล็กตราปมเนี้ยเป็นปมที่อยู่กับผู้หญิงคืออีดิปัสคือปมผู้ชายและปมปมอิเล็กตราคือปมผู้หญิงทีนี้ผมขออธิบายสองปมคู่กันเลยเพราะมันเป็นปมที่คู่ขนานกันนะครับปมแรกคือปมอีดิปัสปมอีดิปัสเนี่ยพูดง่ายๆเนี่ยจากเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ เด็กผู้ชายเกิดมาจะมีอวัยวะเพศชาย ในขณะที่แม่จะมีอวัยวะเพศหญิงซึ่งตรงกันข้ามกับเขา พ่อจะมีอวัยวะเพศชายเช่นเดียวกับเขาทำให้เด็กที่เกิดมาเนี่ยในเด็กที่อายุไม่เท่าไม่กี่ปีนะผมขอย้ำว่าเด็กนี่คือเด็กมากๆนะครับแบบแต่เริ่มรู้ภาษีภาษาแล้วเนี่ยความคิดลึกๆของเด็กเนี่ยจะมีความแอนตี้พ่ออยู่ พอสมควรเพราะว่า ในเมื่อฉันเนี่ยต้องการฝักใฝ่เพศตรงข้ามก็คือแม่ฉัน สิ่งที่ฉันจะทำได้คือต้องกำจัดพ่อฉันหรือแทนที่พ่อฉันเพื่อจะได้กับแม่ตัวเองอันนี้คือองค์ความรู้คือ ถ้าจะอ่านงานของฟรอยด์มันต้องอ่านในเชิงแบบเป็นสัญลักษณ์เป็นเชิงตีความมากๆนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมีอะไรกับแม่ตัวเองแต่แต่ว่าสิ่งที่ผมจะอธิบายคือเราจะสนใจเพศตรงข้ามที่นิสัยเหมือนแม่ตัวเอง เราสังเกตว่าเด็กที่เกิดมาพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยครับครอบครัวมีสี่คนพ่อแม่ลูกชายลูกสาวเนี่ย ลูกชายมักจะชอบหาภรรยาที่นิสัยละม้ายคล้ายแม่ตัวเองมีความเป็นแม่ตัวเองสูง เนื่องจากปมอิดิปัสปมนี้นะครับแล้วตัวของลูกชายจะพยายามทำตัวให้เสมือนพ่อตัวเองแทนที่พ่อตัวเองเช่นพ่อเป็นคนแข็งแรงตัวเขาเนี่ยก็จะทำตัวให้แข็งแรงเหมือนพ่อหรือพยายามเก่งเหมือนพ่อเพื่อจะได้แทนที่พ่อได้นะครับอันนี้คือสำหรับเด็กผู้ชายอีกกรณีหนึ่งคือถ้าเด็กผู้ชายคนนั้นเนี่ย ฉันรู้อยู่แล้วว่ายังไงฉันก็ไม่สามารถชนะพ่อได้ นะครับเด็กผู้ชายคนนี้มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนจากการเป็นพ่อ แต่เป็นแม่ซะเองคือในเมื่อฉันชนะคุณไม่ได้ฉันก็เป็นผู้หญิงไปเลยอันนี้คือเป็นทฤษฎีการเกิด แอล จี บี ที ที่เป็นอ่า ประเภทของอ่า ต้องใช้คำว่าอะไรดีฮะเพื่อให้ไม่เกิดความขัดแย้งเป็นผู้ชายที่มีจิตใจเป็นผู้หญิงแล้วกันอ่ะใช้คำนี้เนาะคือใจจริงๆเป็นผู้หญิงมีปมจากอันนี้ได้นะครับคือการที่ถูกเพศพ่อเนี่ยทำร้ายร่างกายก็ก็มีสิทธิ์สูงนะครับมีส่วนมีส่วนเหมือนกันทำให้โตมาปุ๊บมันรังเกียจเพศชายอ่ะรังเกียจตัวเองด้วยบางทีบางคนนี่รังรังเกียจร่างตัวเองอย่างเช่นอ่ามีคนที่ดังๆหลายๆคนที่ต้องแปลงเพศเพราะว่า เกลียดในอวัยวะตัวเองแต่สิ่งเนี้ยจริงๆมักจะเกิดกับผู้หญิงก็เป็นนะครับคือผู้หญิงอ่ะอ่าอีกอีกโรคหนึ่งปมเดียวกันแต่เป็นของผู้หญิงก็คือปมอิเล็กตราเนี่ยปมนี้จะเกิดว่าเด็กผู้หญิงเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ฉันเห็นพ่อฉันอยากได้พ่อคือกลับกันนะฉันอยากได้พ่อและฉันรังเกียจแม่เพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงส่วนมากจะแอนตี้แม่ตัวเองนะครับแล้วก็จะฝักใฝ่ไปหาพ่อตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงมักจะหาสามีที่อายุมากกว่า มีเหตุผลมาจากปมปมนี้ได้นะครับ ที่มีความเป็น daddy อ่ะผู้ชายที่มีความเป็นพ่อนะครับเด็กผู้หญิงก็จะเข้าหา นั่นเองซึ่งถ้าเราพูดอย่างเงี้ยมันดูโหยมันดูแย่มันมันดูเป็นการเป็นเรื่องที่แย่มากแต่จริงๆแล้วนะครับเรื่องเนี้ยเขาพูดในเชิงว่าเด็กส่วนมากเกิดมาเนี่ยมันมันอยู่ในครอบครัวเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือครอบครัวเองจริงๆแล้วเนี่ยทฤษฎีเกี่ยวกับจิตวิเคราะห์เนี่ยมันมีความซับซ้อนมากการที่มาโต้แย้งกันเนี่ยเป็นเรื่องที่เบสิกมากว่าความคิดคุณผิดอย่างเงี้ยครับแต่อย่างอย่างฟรอยด์เองเนี่ยงานวิจัยแกหลังๆแกก็ออกมายอมรับว่างานวิจัยแกผิด อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือเป็นความเรื่องคร่าวๆนะครับฉะนั้นเนี่ย มันเลยเกิดความคิดของคนหลายๆคนว่าลูกชายเนี่ยมักจะเข้าได้ดีกับแม่และลูกสาวมักจะเข้าได้ดีกับพ่อนะลองไปดูครอบครัวที่อยู่กันพ่อแม่ลูกชายลูกสาวเนี่ยมักจะเป็นประมาณนี้ซะส่วนมากนะครับ อย่างกรณีถ้าสมมุติแต่งอย่างผมบอกพูดนิวตันแล้วกัน จริงๆนิวตันก็น่าจะมีปมนะครับ เพราะอะไรเพราะว่านิวตันเกิดมาพ่อเสียอยู่กับแม่และยายและน้องสาวนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่านิวตันใจลึกๆแกเนี่ยเนื่องจากแกอยู่กับผู้หญิงเยอะเนี่ย แกควรจะมีแกคงเบื่อผู้หญิงนะฮะ ผมคิดว่าเพราะแกเกิดมาเนี่ยไม่เจอพ่อนะครับไอแซคนิวตันผู้พ่อเสียชีวิตไปแล้วเกิดมาก็ไม่ได้ถูกรับแบบแม่ก็ไม่ได้ทุ่มเทเต็มที่ไปอยู่กับยายอย่างนี้ครับผมคิดว่านิวตันเนี่ยที่ไม่แต่งงานอ่ะ spoil เลยเนาะ นิวตันไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนไหนเลยแล้วก็บางที่เนี่ยบอกว่านิวตันเป็นเกย์ด้วยซ้ำนะครับผมคิดว่าเป็นเพราะปมอิดิปมบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปมอิดิปัสซะทีเดียวนะครับแต่ว่าเป็นปมที่ทำให้ตัวนิวตันเองแกไม่พิศวาสอภิรมย์กับผู้หญิงเพราะทั้งชีวิตแกเจอกับผู้หญิงอย่างเดียวนะครับและแกก็เนาะหลายๆปมมันผสมกันทำให้นิวตันเป็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่งนะครับดังที่เคยกล่าวไปแล้วในนิวตัน part หนึ่งนะครับ part นี้ก็เป็น part สั้นๆที่อยากจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆในเรื่องของเนี่ยสิ่งเนี้ยนะครับอยากให้เข้าใจว่าแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับมันมีที่มาเนาะแต่ทฤษฎีนี้ก็ไม่ได้จะถูกนะครับเป็นทฤษฎีเนาะทฤษฎีคือเปลี่ยนแปลงทีหลังได้แต่ว่าถ้าเป็นกฎเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะฮะอืมคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับหากมีข้อสงสัยก็ทักมาหาได้นะครับผมขออ้างอิงแหล่งข้อมูลนิดนึงนะครับแหล่งข้อมูลที่ผมได้มานะครับก็ต้องเมื่อวานนี้ไปรับชมพอดแคสต์ของอีกท่านหนึ่งมาก็คือของพี่ฟาโรสนะครับจากจากช่องฟาโรส Channel นะครับเป็นพี่คนหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะนับถือนะครับแล้วก็ไม่รู้ข้อมูลเขาถูกผิดคือเขาบอกว่าใน channel เขาพูดเลยว่าข้อมูลอาจจะถูกผิดประการใดก็ก็ให้ search หากันเพิ่มเติมเองซึ่งผมก็ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มมาแล้วกับปมอิดิปัสใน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 ครั้งนี้นะครับก็ถ้าใครมีข้อสงสัยก็ปรึกษาถามผมได้ก็ได้นะครับหรือว่าจะไปถามผู้รู้คนอื่นก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ